อ้าย มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี เป็นมื้อวันอังคาร อ๋อ ข้าวก็แก่แล้วบาดนี้ เหลืองอร่ามเลย เต็มท้องนา ข้าวงาม ห้อยหยังล่ะ สิเกี่ยวมื้อนี้ล่ะ ข้าวอะ โอ้ พื้นที่ไม่ใหญ่ มีนางานเดียว มีนางานเดียว 5 ไร่ ได้ข้าวบ่ค่อยหลายดอก แต่ละปีก็ได้ ได้ข้าวแต่ละปีก็ประมาณ ก็แม่นตากแล้วนี่ เป็นข้าวแห้งแล้ว ตากแล้ว ใส่สอบแล้วเรียบร้อยนี่ พร้อมขึ้นเล้านี่ ประมาณ 70 80 อย่างหลาย แต่ว่าถ้าเป็นข้าวดิบๆ ข้าวเปียกนะ คันให้ใส่สอบไปก่อนตากก็อยู่ 80 อยู่ 100 อยู่ ลางเทื่อปีใดฝนดี เป็น 100 120 100 หยังไปหั่นล่ะ แต่คันแห้งแล้วมันก็ ข้าวมันก็ยอบลงเนาะ ก็เหลืออยู่ประมาณ 70 80 นี่แหละมื้อวานนะ มื้อวานมาแยกข้าวไว้อะ มาหวีผมให้ข้าวมื้อวานนะ แยกเป็นสองฝั่ง ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นี่ มือสีเป็นนี่ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าหอมมะลินะครับ ฝั่งนี้ นี่ ฝั่งนี้นี่น้อย บ่หลาย ฝั่งนี้เป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเจ้าสองส่วน ข้าวเหนียวหนึ่งส่วน แบ่งประมาณนี้ล่ะ อ๋อ เฮ็ดไปพอได้อยากพอได้กินพี่น้องเอ้ย ข้าวงามคัก เรื่องข้าวนี่ สูงท่วมหัว ท่วมหัวเลย ต้นข้าวเนาะ ข้าวเหนียวฮวงข้าวเลยนะ ฮวงข้าว นี่ โอ้ รวงข้าว โอ้ สวยงาม ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 2 โมงกว่าๆ เบิ่งตะเว็นโลด ตะเว็น เห็นตะเว็นไหม นั่นแหละตะเว็น 2 โมงกว่าๆ ใกล้จะ 3 โมงแล้ว ถ่ารถเกี่ยวมาเนี่ยมื้อนี้ รอรถเกี่ยวอยู่ รถเกี่ยวจะมาเกี่ยวให้อีกสักครู่ นี่ละพี่น้องเอ้ย พี่น้องแมวพี่น้องบ้านเฮา วิถีชีวิตชาวไร่ชาวนา กฤดูกาลนี้แล้วฤดูกาลที่สิพอให้มีความหวัง ฤดูแห่งความสุข ของเกษตรกรชีวิต ชาวไร่ชาวนา อีสานบ้านเรา มันก็นะซูมกล่องมันก็นะมันซูมเป็นไง โอ้ ว่าซูมไกลดีแต่ละ โอ้ยภาพแตกก็เป็นคือดอก ไล่ตาว่าพี่น้องแมวไว้ โอ้ ไปหลายก็ไป ผู้เบิ่งบ่วินดอกแต่ว่าผู้ถือโทรศัพท์น่ะวินเองแล้วนี่ บ้านเราเป็นถนนลาดยาง ทางลาดยางเรามีที่ทุ่งนา อ๋อ เก็บภาพแห่งความทรงจำประจำปี มื้อนี้เช้านี้เฝ้ามาถ่ายคลิปไว้ก่อน ขันบ่ถ่ายคลิปไว้เดี๋ยวโอ้ย ปีหน้าบ่ได้บัดนี้แต่ว่าปีหน้าฝนแรงเนี่ยบ่ได้ข้าวงามแบบนี้เด้ปีหน้า ต้องรอปี อีกปีหนึ่งมื้อนี้ตัวสิได้ภาพ ที่สวยงามนี่ ช่วงนี้บอกไปก่อนได้ว่าฟ้าโล่ง แดดเปรี้ยง ฝนหมดไปแล้ว จากการที่เราดูดาวเทียม ฮิมาวาริดาวเทียมญี่ปุ่นประจำภาคพื้น เอเชียแปซิฟิกนะครับ นี่ หมู่บ้านเห็ดผู้เดียวโอ้ยเมียครับ มาหวีเขาแหวกเขาแหวกเขาเหนียว เขาเจ้า ออกไป เมียเอเล่เลย ขาสั้นเที่ย ปานว่าผู้เฒ่าเบาหวานขึ้นไปแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะเดินมาพักผ่อน เศร้าเมียกัน อันนี้คือรถซาเล้งพ่วงข้างประจำตำแหน่งนะครับ พ่วงข้างประจำตำแหน่งของชีวิตเกษตรกร ชีวิตบ้านๆ เอานี่อีกมุมหนึ่งพูดนะ ที่ม่าน เมื่อเขาออกจากกันแท้ไปบ้านนะอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ นี่คือความงาม มีกบปะหนอ โอ้น้ำบกแล้วตัวนี้ไหม มื้อเช้ามายามปลาอยู่ไหใส่ไหไว้ปากสา ได้ปลาหลายหลาย ปลานี่ว่ามันเครื่องไหไงนั่นเหรอ มันหาโลบ่ได้ไปปลาคอ ตัวซ้ำหลอดไฟเหรอ ปลาคอพระเท้าๆนี่แหละ ใส่ไหไว้ ไห นี่หลังมือเศร้า มายามมาเฮ้ย ถืออีกแล้ว ตายนี่ละไหไหบางไงเลยมันไหหน่อยนี่ ไหนี่สูงเลยหัวเข่าหมดเลยนี่ วันได้เก็บเครื่องไหมือเศร้าปลาคอ มือเศร้ามายามไปเมื่อแล้วมันนี่ถืออีกแล้ว โอ้นี่10 กว่าตัว ถึงไหมแล้ว เอาสำหรับคลิปนี้ก็เพียงพอสำหรับเท่านี้นะครับ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแล้ว ถ่ารถเกียร์พอกัน